วันนี้อยากจะมาแชร์ การรักษากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่ Jarem Clinic สวัสดีครับ ผมชื่อธรรมวิทย์จิราศิลปานุรักษ์ครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ทำในส่วนของที่ปรึกษาทางการลงทุนอิสระนะครับ เมื่อตอนอายุ ยี่สิบ เคย ทำตาสองชั้น เพราะว่า ตาเราหลบใน แล้วเราก็ใช้ชีวิตมาปกติ แต่พอตอนอายุมันมากขึ้น กลับกลายเป็นว่าอาการเนี่ยตามัน มันเปิดไม่เต็มที่ พอหาข้อมูลที่อินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าเคสที่เราเป็นเนี่ยมันมันมีอาการคล้ายๆลักษณะของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ก็ไม่รู้หรอกว่าว่าต้องทำที่ไหนตอนแรก search เข้าไปใน Google ใช้ keyword สอง keyword ก็คือจักษุแพทย์ แล้วก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ดูผลลัพธ์ว่าการรักษาแต่ละที่เนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไง อย่างของผมเนี่ยผมต้องการผลลัพธ์ที่ออกมาดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับ เรา ก็ต้องรู้จักหมอซะหน่อยที่มารักษาเรา ว่าเขามีความเชี่ยวชาญแค่ไหน ทำมาแล้วกี่เคส อย่างเงี้ยครับ สุดท้ายก็เลย ตัดสินใจมาทำที่ Jarem Clinic ด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง คุณหมอยุ้ยเองเป็นจักษุแพทย์เฉพาะทาง แล้วก็ทำเรื่องของ การรักษากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยมามากกว่าพันเคส ทำให้ตัวเรามั่นใจ เราเห็นแล้วว่า เคสของเราเนี่ย ใกล้เคียงกับผลลัพธ์ที่คุณหมอเคยรักษามาหลายๆเคส รักษาเสร็จแล้วได้ดวงตาออกมาเป็นธรรมชาติ ครับ หลังจากที่ที่ตัดสินใจทำที่ Jarem Clinic แล้วก็เจอคุณหมอยุ้ยครั้งแรก ได้คำปรึกษาดีมาก แต่ผมเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยทำได้ทันที แล้วไอ้ความเข้าใจของเราเนี่ยมันเข้าใจผิด เพราะว่าคุณหมอยุ้ยบอกว่าโอเค อย่างแรกเนี่ยคุณต้องไปตรวจโรคที่ที่เรียกว่า เอ็ม จี ก่อนที่มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อตา ว่าเป็นหรือเปล่า สรุปออกมาก็คือไม่ได้เป็น แล้วก็สามารถที่จะผ่าตัดทำการรักษากับคุณหมอยุ้ยได้ครับ หลายๆคนที่ที่คิดจะมารักษาเนี่ยก็คงจะมีความกังวล จากประสบการณ์ที่ ผ่าตัดกับคุณหมอมา ก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เพราะว่าคุณหมอ ถามอยู่ตลอดนะครับว่าโอเค ตอนนี้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องแรก เรื่องของรายละเอียดการผ่าตัดเราจะรู้อยู่ตลอดเวลา ทำได้ละเอียดทำได้ละเอียด ต้องบอกว่าคุณหมอยุ้ยมีการตรวจสอบ เรารู้สึกได้ว่าว่าคุณหมอใส่ใจรายละเอียด การผ่าตัดทุกขั้นตอนจริงๆ ครับ คุณหมอ ถาม ทุกๆห้านาทีถึงสิบนาทีว่าโอเคเจ็บไหมเป็นยังไงบ้างการผ่าตัดค่อนข้างที่จะละเอียด ผลลัพธ์ที่เห็นหลังผ่าตัดครั้งแรกเนี่ย ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจ อาการบวมเนี่ยน้อยมากในวันแรกนะครับ เราเห็นในส่วนของ ชั้นตา ที่เราต้องการนะครับ อาการตาล้าเนี่ย มันมันไม่มีถ้าเทียบกับตอนก่อนผ่าตัด สามเรื่องนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดถูกแล้วที่เราเลือกที่นี่ครับ เนื่องจากว่างานที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ต้องเจอลูกค้า บ่อยๆ ทำให้เราไม่มีความมั่นใจ นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็ส่งผลกับความน่าเชื่อถือของลูกค้า ตาเนี่ยมันจะดูเป็นไม่เท่ากันมันจะดูตาเหล่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาไปเจอมันก็ ทำให้บุคลิกเราไม่ดี หลังจากทำมาแล้วเราเรารู้สึกว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นอีกนะครับ ก็ ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างปกติไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานอีกต่อไปครับ ถ้าต้องการที่จะรักษาอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงตามเป้าหมายนะครับให้ลองมาปรึกษาคุณหมอยุ้ยที่ Jarem Clinic ดูนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคุณหมอเป็นจักษุแพทย์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องนี้เฉพาะทางจริงๆนะครับเชื่อว่าถ้ามา รับการรักษาที่นี่แล้วเนี่ย ปัญหาที่มีเกี่ยวกับดวงตาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยหมดไปอย่างแน่นอนครับขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ